ก็มีหลักจริยธรรมนะทหารก็คงมีนะ วินัยทหารหมอนี่มีหมอต้องมีตั้งแต่โบราณละหมอนี่มีมา 2,000 กว่าปีแล้วค่อยๆถ่ายทอดกันมา หลักจริยธรรมของหมอกรีซก็อาจจะไม่เหมือนหลักจริยธรรมของหมอไทยแต่ว่าหลักการต่างๆนี่เหมือนกัน ข้อปลีกย่อยอาจจะไม่เหมือนกันแต่ต้องมี ถ้าไม่มีคนในอาชีพนั้นก็จะเละๆเทะๆอยากจะประพฤติอะไรนอกกรอบนอก ไปเนี่ยนะครับก็ทำให้ศรัทธาที่คนมีต่ออาชีพนั้นก็ค่อยๆเสื่อมลง เพราะนั้นเขาจะต้องดูแลตัวเองด้วยกฎระเบียบชุดหนึ่งกฎระเบียบชุดนั้นก็คือหลักจริยธรรมของวิชาชีพหรือจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับตำรวจก็ต้องมีฮะ ไม่งั้นเราก็บอกว่าตำรวจนี่มันเชื่อไม่ได้ ถ้าประเทศไหนตำรวจเขาตรงไปตรงมาถือกฎหมายเป็นใหญ่ไม่ลูบหน้าปะจมูกไม่ยอมอยู่ใต้อิทธิพลของใครทุกคนก็ต้อง ยอมรับในวิชาชีพตำรวจ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลักจริยธรรมเนี่ยสำคัญมากเลย ไม่ต้องอาศัยรัฐสภาเป็นคนออก ไม่ต้องอาศัยทางพระทางเจ้าเป็นคนกำหนด ไม่ต้องอาศัยคัมภีร์ทั้งนั้นพวกเรานี่แหละกำหนดกันเอง ว่าเราอยากเห็นคนไทยเป็นอย่างไรล่ะ คนไทยมีชุดจริยธรรมสักชุดหนึ่งไหม คนญี่ปุ่นมีไหม ญี่ปุ่นมีชุดจริยธรรมซึ่งเมื่อเขาเผชิญกับ ภัยอันตรายต่างๆแล้วมันปรากฏออกมาให้เห็นเลยฮะกลายเป็นวัฒนธรรมไป หลักจริยธรรมเนี่ยถ้าประพฤติไปประพฤติไปจนกระทั่งยอมรับมันก็กลายเป็นวัฒนธรรมของชาตินั้น สึนามิของญี่ปุ่นนี่ชัดเจนเลย นะครับออกข่าวไปทั่วโลกทุกคนก็ชื่นชมว่าเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเขาไม่เอาเปรียบ ไม่เห็นแก่ตัว ส่วนสึนามิของไทยนี่วุ่นวายมากเลยการจัดการแย่มาก เราประเมินแล้วนะฮะไม่ใช่คำพูดผมนะครับเรามีชุดประเมินฮะการจัดการสึนามิไทยเนี่ย การจัดการนี้แย่มากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องหลักจริยธรรมเนี่ยเพื่อจะกำหนดความดีความจริงความงามนี่นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มากสังคมไทยจะต้องพยายามให้ความสนใจกับหลักจริยธรรมมีแล้วก็ต้อง ช่วยกันประพฤติด้วยนะ ถ้าไปถามรัฐสภาเขาบอกมีหลักจริยธรรมของสสสวไหมบอกมีมานานหลายปีแล้ว ประพฤติหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าไม่ประพฤติแล้วใครจะเป็นคน กำกับเขาล่ะ ทางพระนี่เขามีอยู่แล้วมีวินัยสงฆ์อยู่ พระบางองค์ก็นอกวินัย ก็ต้องถูกจับสึกนะ ที่จริงผมว่าจับสึกไม่พอต้องติดคุกด้วย เพราะทำลายศาสนา นะฮะอันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดนะครับว่าหลักจริยธรรมสำคัญมาก หลักจริยธรรมคือการปกครองตนเองของคนในอาชีพใดอาชีพหนึ่ง หรือการปกครองตนเองของคนชาติใดชาติหนึ่ง ถ้าเราอยากจะยกวัฒนธรรมของเราให้สูงเราต้องเริ่มที่ การสร้างชุดจริยธรรมของพวกเราครับ มีอีกหลายเครื่องตัดสินเป็นระบบย่อยๆนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ย่อยละอีกระบบหนึ่งคือระบบธรรมาภิบาลในการบริหารองค์กรต่างๆหรือที่ฝรั่งเขาเรียก good governance ซึ่งใช้ได้กับองค์กรของภาครัฐรัฐวิสาหกิจของเอกชนองค์กรของ NGO องค์กร NGO ก็ต้องมีหลักธรรมาภิบาลเหมือนกันท่านทั้งหลายที่ทำงานใน NGO นะครับต้องมีเหมือนกัน ที่จริงหลักของหลักธรรมาภิบาลเนี่ยไม่มีอะไรที่ลึกลับ มีหลักง่ายๆฮะ หลักธรรมาภิบาลขององค์การเนี่ยเป็นหลักที่ ออกแบบ เพื่อให้องค์การนั้นๆเนี่ย บริหารแล้วเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเกิดประสิทธิผลสูงสุด บริหารแล้วเป้าหมายคือโกลหรือเป้าหมายคือ ให้องค์กรนั้นๆบริหารแล้วเกิดประสิทธิภาพสูงสุดประสิทธิผลสูงสุด โดยมีการรับผิดชอบและมีการรับผิดรับชอบ มีการรับผิดชอบและมีการรับผิดรับชอบรับผิดชอบนี้ผมหมายถึงหน้าที่ที่กำหนดเป็นพันธสัญญาที่ทุกคนในองค์กรให้ไว้กับองค์กรนั้น ส่วนความรับผิดรับชอบหมายความว่าเมื่อปฏิบัติหน้าที่ในองค์กรนั้นแล้วถ้าเกิด ปฏิบัติได้ผลดีก็ต้องรับชอบ ถ้าผลเสียก็ต้องรับผิด ก็ต้องรับผิด อันนี้คือความรับผิดชอบและรับผิดรับชอบ ความรับผิดชอบนี้ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า responsibility ส่วนความรับผิดรับชอบคือ accountability ความรับผิดชอบคือพันธสัญญาที่ทุกคนที่ทำงานให้องค์กรนั้นมีต่อองค์กรว่าจะทำอะไรให้องค์กร ส่วนความรับผิดรับชอบก็คือ พันธสัญญาที่ว่าเมื่อฉันทำงานให้องค์กรแล้วเกิดผลดีอะไรฉันต้องรับชอบระบบต้องรับชอบ และถ้าฉันผิดอะไรฉันยอมรับผิด ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มันมีปัญหาอภิสิทธิ์ อภิชนอะไรพวกนี้นะครับ เหนือความรับผิดรับชอบ หรือมีการโบ้ยความรับผิดรับชอบให้ลูกน้องอันนี้นะครับที่ทำให้ ประเทศนั้นๆหรือองค์กรนั้นๆมันไปไม่ถึงไหนสักที นะมันย่ำอยู่กับที่ก็เพราะอันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะฮะระบบธรรมาภิบาลไม่ใช่เรื่องลึกลับ เป็นวิธีคิดที่จะให้มีการสร้างระบบ เพื่อให้องค์กรทำงานอย่างเต็มที่ได้ผลประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้ามีระบบอย่างนั้นจริงๆนะครับทุกคนก็ขนขวายอยากจะทำชอบ อยากจะทำดี ใครไม่อยากทำดีบ้างใครอยากโกงบ้าง นะครับแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นองค์กรซึ่งโกง